กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะใน Six นะครับผมกับ Seven Knights Update นะฮะก็อาจจะวันนี้อาจจะดูอัปเดตน้อยนิดนึงนะครับผมวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสี่นะครับผมก็ขอแปลไว้ละกันนะฮะสำหรับคนที่ ขี้เกียจอ่านหรือว่าคนที่ อ่านแล้วไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแปลให้ฟังนะฮะผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงบางท่านนะคงถามว่าเฮ้ยผมอัดคลิปอย่างนี้ทำไมวะ ก็ผมก็คิดเหมือนกันนะฮะอย่างอย่างเพื่อนผมเงี้ยบอกเฮ้ย อัปเดตมีอะไรบ้างวะขี้เกียจอ่านว่ะเออก็รอฟังอย่างเดียวนะฮะก็เลยแบบคิดมีไอเดียเกิดมาว่าเออลองทำ Seven Knights Update ดูนะครับผมนี่คือจุดเริ่มต้นนะของการทำ Seven Knights Update ของผมนะฮะ ต้องบอกว่ามันมีที่มาเหมือนกันนะไม่ใช่อยู่ๆคิดจะทำก็ทำนะฮะ มาดูกัน โอเคครับวันนี้นะครับผมอัปเดตวันที่สี่เอ้ยทุยเดือนสี่วันที่ยี่สิบสองนะครับผมซึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะนะครับผมก็คือการเปลี่ยนแปลงของพวกอ่าหน้าต่างพวก interface นะครับผมแล้วก็ หลักๆเลยนะครับผมที่ อ่าในส่วนของการ rank up hero นะครับผมก็จะขึ้นเป็นนะฮะตามภาพนะครับผมภาพแรกเลยนะครับผมก็ จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วในใน codex นะครับหรือข้อมูลพวกข้อมูลอัศวินป้าเดี๋ยวผมขออนุญาตดูสักครู่นะครับ อ่าคู่มือครับคู่มืออ่าตรงคู่มือนะฮะจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับผม จะมีความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นนะฮะ อ่าก็จะเห็นว่าความสัมพันธ์ของใครกับใครนะฮะ เออไม่รู้ว่ามันย่อหน้าจอไง เออคือบนคอมไม่รู้อะ อ่ะก็ตามนั้นนะฮะจะมีคู่มือความสัมพันธ์มานะครับผมว่า อ่าอะไรอย่างลูดี้กับคริสเป็นเพื่อนกันลูดี้กับอ่าไอ้นี่เป็นศัตรูเดลอนเป็นศัตรูคริสกับเดลอนเป็นศัตรูนะฮะ เอาง่ายว่าเดลอนเป็นศัตรูกับทุกคนนะครับผมอ่าประมาณนั้นนะครับผมก็ อ่ามีเพิ่มขึ้นมาประมาณนี้นะฮะสำหรับอ่า codex นะครับผมที่แบบใหม่ๆจริงๆนะฮะแล้วก็มีบางส่วนที่ถูกปรับเปลี่ยนปรับปรุงไปนะครับผมตามภาพที่ผมได้แจ้งไว้นะฮะในตอนแรกนะครับผม อ่า ในเรื่องของการอะไรเนี่ย Tap and hold the skill to view description นะครับผมก็ สามารถ ดู skill ได้ใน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 ด่านปกติก็ดูได้แล้วไม่ใช่เหรอผมก็ไม่มั่นใจนะปกติจะดูได้อยู่แล้วนะฮะ เออก็เดี๋ยวไปทดสอบกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ในส่วนของอันต่อมาครับผมก็คือในเรื่องของ New Floor in the Celestial Tower นะครับผม หรือว่าอ่าหอคอยนะครับผมชั้นหนึ่งร้อยยี่สิบมาแล้วนะครับผมประมาณทีละสิบชั้นเนาะ ก็ โห ต้องบอกว่า อ่าแต่ละฟอร์นี่ drop ของค่อนข้างดีเลยนะครับผมโหดีมากเลยไม่ใช่ค่อนข้างดีดีมากเลยนะฮะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับเงิน สี่แสนสี่หมื่น ครับผมหนึ่งร้อยสิบสองนะครับผมห้าดาว Selector นะครับผม ร้อยสิบสาม Dragon Orb นะฮะ Dragon Orb นี่เป็นอ่าไอ้ลูกแก้วที่ได้จากมังกรนะครับผมเออก็ไอ้นั่นแหละ ของไอเทมเวทของมังกรนะฮะ Dragon Orb นะฮะ ต่อมาเป็น Element Selector ห้า ดาวนะครับ ร้อยสิบสี่ เนาะแล้วก็ ร้อยสิบห้า เป็นโอ้ย อันนี้น่าสนใจฮะ Seven Knight Item Selector นะครับผมเลือกอาวุธ Seven Knight นะฮะ อุปกรณ์ของ Seven Knight เนาะแล้วก็ ร้อยสิบหก ครับผมเป็นเงิน สี่แสนหกหมื่น นะฮะ ร้อยสิบเจ็ด เป็น สี่ร้อย Ruby ร้อยสิบแปด เป็นดาบมังกรนะครับผมเออแล้วก็ ร้อยสิบเก้า เป็นเลือก Jewel นะครับเออไม่ใช่เลือก Jewel สิ เป็น Jewel Ticket นะครับผมก็ได้อ่าอัญมณี ห้า ดาวนะครับผมแล้วก็ ร้อยยี่สิบ เนาะเป็นเลือกฮีโร่หกดาวนะครับผมอ่าแล้วก็ต่อมาครับผมก็คืออัญมณีนะครับผมได้กลับมาขายอีกรอบแล้วนะฮะก็ ยี่สิบ ruby เหมือนเดิมนะครับผมใบเรียกอัญมณี สาม ดาวนะฮะผมแม่งไม่เคยเปิดได้ ห้า หก ดาวทีได้แต่สามกับสี่นะฮะแล้วก็ guild war รอบนี้นะครับผมมีการแบนเรียบร้อยแล้วนะฮะผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงน่าจะดีใจกัน ริโป้อย่างงี้ครับผมลูดี้สไปซ์มิงมิงนะฮะโดนแบนนะครับรอบนี้ก็ตี guild war กันง่ายขึ้นนะฮะเพราะว่าช่วงหลังๆผมก็เจอริโป้ค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วตัวเองมันก็ไม่มีฮะเครียดแค้นมาก ต่อมาครับผมก็อ่า Topaz Shop Discount นะครับผมได้ถูกเอาออกไปแล้วนะครับผมเออ Double Go ด้วยเนาะก็หมดเวลากิจกรรมแล้วนะครับผมก็กลับไปสู่ปกติแล้วนะฮะใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็ต้องเสียก็คงจะเสียดายกันนะฮะก็ไม่เป็นไรครับผมก็เก็บไว้ผมว่ารอบหน้าเดี๋ยวมันก็มีอีกนะฮะต่อมากิจกรรมต่อมาครับผม กิจกรรมนี้มีระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์นะครับผมวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะฮะเอ๊ะ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมอ่าบอกว่าให้เราเช็คอินนะครับผมกิจกรรมประมาณว่าเช็คอินในช่วงเวลาอีเวนต์นะฮะถ้าเกิดว่าคุณเช็คอินสามวันเนี่ยคุณจะได้เงินแสนแสนสองนะฮะเช็คอินสี่วันไอเทมหกดาวนะครับผมเช็คอินอ่ะเป็นอาวุธหกดาวนะฮะแล้วก็เช็คอินห้าวันเป็นชุดเกราะหกดาวนะฮะแล้วก็หกวันจะเป็นเลือกไอเทมของ Seven Knights นะครับผมโอ้อย่าพลาด login กันนะครับผมก็ login กันด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าอ่าก็คือคุณถ้าเกิดว่าคุณ login ครบห้าวันอ่ะคุณจะได้เงินทั้งก็คือว่าแต่ละวันที่คุณเช็คอินนะฮะคุณก็จะได้ของตลอดนะครับผมก็มันจะไม่แบบว่าสะสมแล้วก็ไปแลกทีเดียวอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะฮะเออก็อย่าลืมนะครับผมมีระยะเวลากิจกรรมแค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นครับหนึ่งสัปดาห์แล้วก็ถ้าเกิดว่าวันใหม่ขึ้นวันใหม่เนี่ยอ่าหรือว่าเวลาที่เขาเรียกว่าอะไรนะวันต่อไปที่เราจะเข้ามาเช็คอินนะฮะเขาบอกว่าให้ออกจากเกมนะครับผมอย่าลืม reconnect เนาะไม่งั้นมันจะสามารถไม่สามารถอ่านับได้ว่าคุณเช็คอินไปแล้วนะครับผมแล้วก็แล้วก็รางวัลนะครับผมก็จะให้ของจะให้คุณในช่วงหลังจากที่อีเวนต์จบนะครับผมอ่าก็อย่าลืมนะครับ login นะฮะไอเทม Seven Knights เลยนะอ่าตอนนี้นะครับผมก็แจกกันค่อนข้างโหดใช้ได้เลยนะแจกกันแบบไอเทม Seven Knights อะไรอย่างเงี้ยฮะอุปกรณ์ Seven Knights เนาะแล้วก็ อ่ะ เขาว่ากันว่าเรื่องของการอ่า Celestial Tower นะครับผมก็บอกว่า ถ้าเกิดว่าใครยังติดอยู่ช่วงเวลานี้แหละที่คุณจะผ่านไปได้ ตั้งแต่ชั้นร้อย ตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นร้อยเก้ามันจะทำให้อ่ามันจะง่ายขึ้นนะครับผมก็ใครที่จบหนึ่งถึงร้อยเก้าไปแล้วนะครับผมก็ลงกันต่อนะฮะความยากเท่าเดิมนะครับผมเออเมื่อกี้แม่งพูดซ้ำทำไมวะ โอ้โห อีเวนต์นี้เจ็บใจมากเพิ่ง rank up ไปเมื่อวาน เขาบอกว่า rank up อ่าอุปกรณ์เอออะไรอัญมณีหกดาวเพื่อรับไอเทมหกดาวนะฮะก็กิจกรรมใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งสัปดาห์นะครับผม ต้องเลื่อนระดับเป็นหกดาวเท่านั้นนะครับผมเออต้องหกดาวเท่านั้นนะฮะถึงจะได้ไอเทมนะครับผม เขาบอกว่าคุณสามารถอ่าในส่วนของโน้ตนะครับผมเขาบอกว่าคุณสามารถอัพอ่าไอ jewel หกดาวนะครับผมกี่ครั้งก็ได้นะครับผมแต่ว่าคุณจะได้รับรางวัลแค่ครั้งเดียวนะฮะก็ คุณจะแบบ กะว่าอัพอัพอัญมณีสักสิบอันแล้วรับไอเทมสิบอันเป็นไปไม่ได้นะฮะได้อันเดียวนะครับผมแล้วก็ของรางวัลได้จาก หลังวันที่อีเวนต์จบนะครับผมคือข้างนอกมันเริ่มเป็นภาษาไทยแล้วนะฮะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดีนะฮะแต่ว่าในส่วนของข้างในยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับผมก็จะบอกกันนิดนึงแล้วกันนะฮะ ก็ในส่วนต่อมาครับ Castle Rush Double Event Point Event อ่า Double Guild Point Event Double Event Point Event เฉย โอเคก็อ่าคะแนนกิลคูณสองนะฮะ Castle Rush นะครับตีปราสาทนะฮะก็ อ๋อก็เหมือนเดิมนะฮะก็จากปกติแล้วเนี่ยหนึ่ง Guild Point นะครับสำหรับอ่า normal นะถ้าเกิดว่าหนึ่ง Guild Point สำหรับ normal หนึ่งพัน คะแนนเท่ากับหนึ่ง point นะครับผมในส่วนของ easy mode นะฮะ ห้าพัน คะแนนเท่ากับหนึ่ง point นะครับ double ก็คือ สองพัน คะแนนเอ้ย หนึ่งพัน คะแนนได้สอง point ในส่วนของ normal นะฮะแล้วก็ในส่วนของ easy เนี่ย ห้าพัน คะแนนได้สอง point นะครับผม อ่ะอย่างงนะอย่างงไม่ต้องงง รู้สึกจะมีกิจกรรมนอกด้วยนะฮะ รอบนี้จะมีกิจกรรมนอกนอกเกมนะครับผมก็ เขาน่าจะให้ไปแปะนะฮะเขาบอกว่า show your codex อ่าไหนโชว์คู่มือของคุณมาสิ นะครับผมเขาถามว่าคุณมีฮีโร่กี่ตัวแล้วอ่าเราก็หวังว่าคุณจะเก็บได้เยอะแล้วนะ เขาบอกว่าให้ อ่าเหมือนกับว่าเก็บฮีโร่ที่อยู่ในอ่า section นั้นนะครับผมอย่างเช่น Mystic Wood อย่างนี้นะฮะก็เออก็เก็บให้ครบ section นะฮะหรือว่าจะเป็นแบบอย่างนี้ Events Expedition นะฮะแต่ว่าคุณอย่าลืมว่าคุณไม่มีคารินหกดาว ไม่มีลีหกดาวนะครับผมก็คือต้องเก็บให้ครบอย่างนี้นะฮะ เออต้องเก็บให้ครบในส่วนของ section นั้นๆนะครับผมแล้วก็เขียนชื่อของในเกมของคุณแล้วก็ชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับผม อ๋อก็เขาบอกว่าให้โพสต์ลงใน reply ให้ reply ข้างล่างนี้นะครับผมนี่อย่างนี้เลย นะฮะก็มีคนโชว์เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือ อ่ะไม่ไม่ไม่บอกชื่อเขาแล้วกันอ่าอย่างนี้นะฮะ ให้เหมือนกับเขียนใส่กระดาษนะครับผมแล้วก็โพสต์ลงพร้อมกับมือถือนะครับ เออว่าคุณเก็บอะไรได้แล้วยังไงนะฮะก็ มาทำกันนะครับสุ่มผู้โชคดีหนึ่งร้อยคนเนาะก็ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวก monster อย่างนี้นะฮะเป็นแบบเอ่อที่เป็นตาม map นะฮะเพราะว่า monster ตาม map นี่สามารถหาได้ง่ายกว่าเนาะก็บางท่านก็อาจจะเป็น crusader อะไรอย่างนี้นะครับผมก็แล้วแต่เนาะถ้าเกิดใครมีอะไรครบก็ ลองเอามาโพสต์โพสต์กันดูได้นะครับผมของรางวัลนี่เป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยวขออนุญาตดูสักครู่นะครับผมของรางวัลเป็น four Element Star Ticket นะครับผมก็เออ four Star Element Ticket นะฮะก็อ่าสุ่มธาตุสี่ดาวโอเค ก็อย่าลืมไปทำกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครแบบ อ่า อยากทำก็ อย่าลืมถ่ายรูปนะครับผมแล้วเขียนใส่กระดาษด้วยนะชื่อของตัวเองและเซิร์ฟเวอร์นะครับผมถ่ายพร้อมกันนะครับผม อ่าต่อมาครับผมมาอีกแล้วครับผม rate up นะฮะเบส rate เรียกเบน ล่าสุดก็ได้เบนมา ตรง rate เลย บอกแล้วว่ามันตรง rate มาก rate เบน สี่จักรพรรดิ S ซุนหงอคงลิปโป้และเบนนะฮะเบนนับรวมเป็นสี่จักรพรรดิแม่งมาบ่อยเหลือเกิน เบื่อเบื่อ นะฮะก็ช่วงเวลากิจกรรมเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ rate up จนถึงอัปเดต patch ครั้งต่อไปนะครับผมก็ประมาณอาทิตย์แหละเออ แล้วก็ของขวัญอลิสนะครับผมมารอบนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็น G w e l นะครับผมก็อย่าลืมเนาะเข้าไป ใครที่เติมหรืออะไรก็ อย่าลืมไปกดรับ G w e l กันด้วยนะครับผมอย่าพลาดนะฮะ มันไม่ดีเนาะถ้าพลาดไป ต่อมาในส่วนของ Interface นะครับผมที่ผมคาใจมาก ในเรื่องของอ่าเดี๋ยวนะเขาบอกว่า Tab แล้วก็ Hold จะเห็นค่า skill ใช่ไหมฮะ อ่าดูกันครับ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ Tab Hold ยังไงวะ มันก็โฮได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เออ Tab เนี่ยแค่แค่กดโฮอะไรอย่างเงี้ย เออมันก็ได้อยู่แล้วนะ ผมก็ไม่รู้นะฮะว่าเปลี่ยนแปลงอะไรไปนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพอดีว่าไอตัว beginner guide นะฮะผมก็ทำไปแล้วเนาะแล้วก็ หลายๆท่านที่ดูไปก็คงเห็นว่าผมเอาตัวใหญ่ฟาร์มไปนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆนะลืมไปว่าเป็น beginner guide ก็ อยากทำแบบอีกแบบหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวอุ้ยเจอบอสนะครับผมหน้าตาเลยเป็นไงเดี๋ยว เดอะ ยิงไม่ตายเฉย อ๋อมันไม่ตายอยู่แล้วดีกว่า นะฮะอย่าลืมนะครับผม ลืมปกติกดสาม skill แล้วมันตายไงเออ เออเออ โอเค อืม โอเค นะฮะ skill ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีแบบวิ่งวิ่งนะฮะ เวลาที่เราจบการต่อสู้นะ
Shall we play the game?
ถ้าสังเกตก็แบบเวลามันจะไม่มีอะไรที่แบบวิ่งออกมานะฮะ
Yes, please.
แม่งอธิบายไม่ถูกอะ่ะ เออ ก็ประมาณนั้นนะครับผมในส่วนที่อัปเดตมานะฮะ มังกรเวลสิบสองเองนะฮะ ไม่ได้เล่นก็งี้แหละ เออ อ่า หอนะครับผมก็อย่าลืมนะครับ ไปลงกันนะครับผมในเรื่องของหอคอยอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั้นนะฮะ ไอดีนี้มันติดอยู่แล้วล่ะ ผมไม่ได้เล่นมันก็ต้องติดอยู่แล้ว โอเคก็ อืม ในส่วนของวันนี้นะ quiz นะครับผม quiz ตอบอะไรอะข้อสองมั้ง อ้าวชิปเป่งดูแป๊บ อ๋อ quiz ตอบข้อหนึ่งฮะราศีสิงห์เนาะ อย่าลืมนะฮะ รับกันด้วยนะ เพราะว่าวันนี้ผมน่าจะอัพคลิปลงพอดีเลย แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดกันนะฮะ ไหนดูซิ งานลิงเนี่ยไอดีนี้ นี่สุดหงอคงนะฮะ กดไปเลยได้ทีก็เงียบกิ๊บเลยนั่นครับโคโค่ฮะ เราอยู่คู่กันมานาน นะฮะ
May have many good news to deliver.
กดไปเล ย กดไปเลย อืม ไม่มีอะไรเลย โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะสำหรับการอัปเดตเนาะแล้วก็เรื่องการฟาร์มเด็กนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีนึง ในส่วนของผู้เล่นใหม่นะฮะ ก็จะมีในเรื่องของการอัพ mastery แล้วก็ในเรื่องของการฟาร์มนะ ผมจะรวบให้ไปเลยในคลิปหน้านะฮะ ที่จะลงต่อจากนี้ ซึ่งอาจจะลงในวันเสาร์ไม่ก็อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ก็คือวันศุกร์นะฮะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับผม เพราะว่าผมก็เว้นที่ไว้ให้ Stardew ด้วยนะฮะ เพราะว่าคือผมต้องตัดคลิปสลับกันไงฮะ ไม่งั้นมันจะเหมือนกับว่าถ้าผมตัดอยู่คลิปเดียวเงี้ย Stardew มันจะค้าง และ Stardew เป็นคลิปที่ตัดใช้เวลาตัดค่อนข้างนานเนาะ ก็ต้องบอกเลยว่า อาจจะเป็นวันเสาร์นะฮะสำหรับคลิป Beginner Guide คลิปที่สี่นะครับผมก็แก้ตัวคลิปที่สามแล้วกัน เพราะว่าคลิปที่สามเนี่ยทำมาอย่าเรียกว่า Beginner Guide ดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันใช้มอนสี่สิบนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน โอเคก็อย่าลืมนะครับผมได้ชอบนะฮะ กดไลค์กด Subscribe นะครับผม หรือถ้ามีอะไรติชมก็เชิญคอมเมนต์ที่ด้านล่างหรือทางแฟนเพจ Facebook กันได้เลยนะครับผม โอเค ไว้เจอกันครับผม See ya!